กำลังปรับข้างหลังเนาะจ้ะพี่น้อง ปรับให้ได้ระดับเนาะจ้ะ โอ้ ตากแดดคักฝรั่งกะ เฮ้ย อืม ฮู้ว่าแดดทำบ่ลบ แดดแล้วว่าแดดแล้วแต่เราก็บ่ลบเด้อ อันนี้น่าจะประมาณห้าสิบคันแล้วเนาะ แหลมนี่แหลมเดียวได้เถอะเจ้า ประมาณห้าสิบแล้วจ้ะ เต็มคันสู่รอบเนาะจ้ะพี่น้องเต็มเต็ม เต็มคักอะนะ เพิ่นเอาเต็มทุกคันจ้ะ รถทุกคันเต็มเลย เพิ่นยัดให้คักจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเราก็ต้องใช้เยอะเนาะ เราต้องใช้เยอะอยู่แล้ว แต่ว่า เก่งคักพี่น้องคนเกตนี่เก่งคัก เก่งคักคนเกตให้นี่ ตั้งแต่มื้อเช้านะจ๊ะ วันนี้ไม่เสร็จเราก็จะต่อพรุ่งนี้เนาะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยต่ออีกทีหนึ่ง ลูกพี่คุมงานเนาะจ๊ะพี่น้อง คุมแบบเต็มที่เลย บ่จักแดดเลย ตอนนี้เพิ่งได้เจ็ดสิบสองรถเนาะจ้ะ เพิ่งได้เจ็ดสิบสองรถ แดดจ้ะพี่น้องบ่มีบอลอยู่ อันนี้ก็เริ่มเต็มแล้วจ้า สนใจติดต่อได้นะจ๊ะเนาะ เขตจังหวัดมุกดาหารจ้ะ อำเภอคำชะอี เจ๊ปูนะจ๊ะเนาะ ลัคนากิจการโยธา เบอร์โทรศูนย์ แปด ห้า สี่ ห้า เก้า หนึ่ง แปด หก ศูนย์จ้า นี่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นสิแต่งให้อีกเนาะเพราะว่ามันยังบ่แล้วเนาะจ้ะ อันนี้ เฉพาะตรงนี้ หกสิบรถจ้ะพี่น้อง หกสิบรถจ้ะ ถมเห็ดทางเข้ามาพร้อม มาเซ็ตแหลมนี่เรียบร้อยคือหกสิบรถเนาะจ้ะพี่น้อง ก็คือรอบหน้าถมให้เต็มตรงนี้รอบหน้าจะไม่ให้เข้าตรงนี้แล้วเพราะว่ามันเข้าบ่ได้เนาะเขาก็จะปลูกของใส่บัดนี้ นี่จ้ะ นี่ ประเทศคักพี่น้อง อันนี้ของเจ๊ปูนะจ้าเจ๊ปู ศูนย์แปดห้า สี่ห้าเก้าหนึ่งแปดหกศูนย์นะจ๊ะเนาะ เราจะปรับจนให้สวยเนาะจ้ะ จนกว่ามันสีงาม งบไม่อั้นนะจ๊ะพี่น้อง งบนี่บ่อั้นจ้ะ มื่อนี้เขามีคนจะฉีกตั๋วนะจ๊ะเนาะ มีคนแจกตั๋วรถจ้าเราเลยสบาย ฮะ โอ้ยไปสเกิร์ตชะปาเลย เต็มคัก รอบนี้เต็ม ประเทศทางให้เพิ่นขึ้นมาเทพร้อมนะจ๊ะเนาะ ฝรั่งบอกว่ารถเต็ม รถละสองร้อยห้าสิบแล้วจ้ะพี่น้อง รถละสองร้อยห้าสิบจ้า ลัคนากิจการโยธานะจ๊ะเนาะ รถละสองร้อยห้าสิบ เดี๋ยวเบิ้งพี่น้อง เต็มคันรถจ้ะ เออ นั่นอะไร <laughs>
Ah, je libre.
เว้ยเปล่ง เต็มฝรั่งบอกว่ารถเต็ม อัดแน่นให้เลยพี่น้อง อัดแน่นเลยจ้ะ คักคักคัก ถูกใจคัก บ่นั่งเลยพี่น้อง เรามีงบอยู่แสนหนึ่งเนาะจ้ะ มีงบอยู่แสนหนึ่งพี่น้อง สำหรับถมที่เนาะจ้ะเนาะ ดินสวยพี่น้องดินคากดินคากดิน ดิน ดินล้วนเนาะจ้ะเนาะดินให้นะอู้คักคัก เพราะว่าเราจะไว้ปลูกของเนาะจ้ะเนาะ เราจะไว้ปลูกของ อุ้ยพระเอกคอยบอกเขาห่มเลยพี่น้อง <laughs>
L'ombre des bananiers.
เออ พระเอกคอยบอกเขาห่มเลย อุ้ย เต็มคักพี่น้อง เต็มรถเลยจ้า รถละสองร้อยห้าสิบเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ของเจ๊ปูเนาะจ้ะ เป็นของเจ๊ปู เต็มรถจ้ะพี่น้อง ถึกใจพ่อใหญ่คัก คนให้หลายหลายจ้ะ พ่อบ้านพี่น้อง ทางนี้เพิ่นก็ปรับฐานเนาะจ้ะเนาะ ปรับไปด้วยเลย แต่เศร้าหอดคำมับเลย มันแห้งเลยเนาะ กันบ๊ายบาย
Bye bye, on a fini la journée.
<laughs> ไม่เสร็จเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาต่อพรุ่งนี้เนาะจ้ะเนาะ พรุ่งนี้เราจะทำโคกหนองนาตรงนี้เนาะจ้ะ รถไถเพิ่นกับป้าไว้นี่ละจ้ะ ฝั่งนั้นก็ยังไม่เสร็จเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยว ขอกลับบ้านก่อนจ้า